วิธีการต้มเห็ดจ้า ช่วงนี้ฝนลงเนาะค่ะ เห็ดขมกำลังออกคัก นี่ดอกน้อยๆอยู่ ก็ไปเก็บมันมาเด้ ต้มไปใส่ใบผักกระโดนเนาะค่ะ เขาว่ามันสิบ่ขม สีงามคัก ถืกน้ำร้อนเข้าไป ใส่กระทะใหญ่เลยเนาะค่ะ เพราะว่ากระทะน้อยมันสิล้น มันสิเฟียด เอาไว้แต่ต้มอีกฝาดหนึ่งเนาะค่ะ วิธีแรกเนาะค่ะ ก็ต้มน้ำให้มันเดือดๆ เอาใบผักกระโดนลง ใบผักกระโดนเขาบอกว่ามันแก้ขม เพราะว่ามันฝาด หรือเราสิใส่ใบผักติ้วก็ได้เนาะค่ะ ถืกน้ำแล้วสีแล้วสิเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะค่ะ จักหน่อยนี่สีสิออกงามเหลือง เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือต้มแล้วเนาะค่ะ ต้มแล้ว ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเลยเด้อค่ะ เห็ดขม เห็ดขมเนาะ แกงก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ ยำก็แซ่บ แต่ว่าอยู่เฮือนนี่ส่วนมากก็สิตำบักหุ่งขึ้นแล้วก็โรยลง เคล็ดลับของมันก็คือใส่ผักกระโดน ใส่กล้วยดิบก็ได้เนาะค่ะ ใส่ใบผักติ้ว ใส่ใบผักกอก ใช้เวลาต้มบ่โดนเนาะค่ะ อย่าไปต้มโดนเนาะค่ะ เพราะว่าคันต้มโดนมันแฮ่งขม เราก็สิคอยคนอยู่สม่ำเสมอจั่งซี้ คนไปคนมา เห็นบ่ค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของมัน ดอกมันเริ่มสิเปลี่ยนละ จากสีดำๆม่วงๆ มันสิออกเป็นสีเหลืองละ งาม